ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัววิกผม งานแสกกลางนะคะ ทุกคนนี่เลยเป็นงานตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นลูกค้าแฟนเพจของพี่ป๊อปเปิลเองนะคะ พอดีน้องอ่ะเขามาเอารุ่นนี้ไปเนาะจะเป็นงานที่มีหนังศีรษะเนียนมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ตัวปลายของเขาเนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะงานแรกอ่ะก็คือจะเป็นงุ้มๆนะคะ ทุกคนเป็นงุ้มๆแต่ทีนี้พอดี อันนี้ก็คือลูกค้านะคะนำไปรีดนะคะ ไปรีดก็คือเวลาเรานำไปรีดนะคะวิกผมของร้านปอเปิ้ลวิกอาจจะเป็นเส้นไหมชนิดพิเศษ เป็นไหมพรีเมียมที่สามารถรีดได้โดยไม่ต้องใช้น้ำยา เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้กับเครื่องรีดนะก็คือต้องเป็นเครื่องรีดที่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะคะ ทุกคนแล้วก็รีดตามคำแนะนำที่พี่ปอเปิ้ลบอกได้เลย อันนี้เป็นทรงเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนเป็นสีแบบเฉด เขาเรียกอะไรนะแบบว่ามะฮอกกานีออกแบบบอลบอลหน่อยเนาะมันจะแดง คือมันไม่แดงมากอะเนาะจริงๆมะฮอกกานีคือมันจะออกแดงแบบว่าคล้ายๆ แดงแบบเลือดนกไปเลย หรือแดงเป็นแบบว่า เยอะอะเนาะแต่อันนี้มันจะมีสีบลอนด์ทับอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าใช้งานนะเนาะทรงเนี้ยก็คือไปรีดปุ๊บอะก็จะได้เป็นแบบงานสไลด์สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นลูกค้าแฟนเพจเราเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาวิกผมไปเสริมบุคลิกอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะสวมเองได้ง่ายๆเลยหนังหัวเป็นหนังพรีเมียมมากเลยนะสระได้รีดได้ แล้วก็ใช้ทนด้วยค่ะ รุ่นนี้รับประกันสินค้าเลยนะคะ ตรงปกแล้วก็ใช้ได้นานมากนะคะ จาก 1,390